คุณชัญญาภัค เหลาหิรัญ ผู้บริหารสาวคนเก่ง มากความสามารถ เจ้าของธุรกิจ IB SKINCARE ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี และมีเสียงตอบรับที่ดีมากๆ หลังจากที่ทำการตลาด เจาะกลุ่มลูกค้าต่างๆประเทศ ทำให้แบรนด์สามารถเติบโต และพร้อมขยายไปสู่ตลาดมากกว่า 10 ประเทศได้สำเร็จ ล่าสุดเข้ารับรางวัล งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี THBT 2023 Thailand Health and Beauty Award 2023 อายุน้อยร้อยล้าน X Winwin PR Plus พร้อมเผยเคล็ดลับกว่า 8 ปีในวงการ SKINCARE ที่ทั่วโลกให้การยอมรับ
ชัญญภัค เหลาหิรัญนะคะ เป็นผู้บริหารของแบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีค่ะ
ความรู้สึกของเราที่ได้รับรางวัลวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแรกนะคะ เพราะว่าในชีวิตตัวเองก็ยังไม่เคยรับรางวัลหรือว่าไม่กล้าที่จะรับรางวัลที่ใดเลย เพราะว่าเราเป็นคนกลัวแบบกลัวไมค์กลัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราพูดไม่เก่งอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าแบรนด์ IB SKINCARE ของเรานะคะ วันนี้ประสบความสำเร็จมาก คือเราไปเจาะกลุ่มในของตลาดนะคะ บาเลน ดูไบ เมียนมา คัมโบเดีย เวียดนามนะคะ ได้ประสบความสำเร็จ วันนี้ก็เป็นวันที่แบรนด์ IB SKINCARE ค่ะ มารับรางวัลนี้เพื่อ เป็นรางวัลให้กับลูกค้าของเราทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะ ในปีที่ผ่านมา feedback ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
feedback ปีที่แล้ว และปีนี้ยอดขายโตโตมาก โตจนแบบว่าเรารู้สึกว่ามันน่าจะไปได้อีกแล้วแผนในปีหน้าของเรานะคะ แบรนด์ IB SKINCARE นะคะ ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราแลบอยู่ที่ในประเทศเกาหลีอยู่นะคะ วิจัยอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับกลุ่มสิวโดยตรงนะคะ และปีหน้า 2567 เนี่ยแบรนด์ IB SKINCARE จะมาจัดจำหน่ายในประเทศไทย เนื่องจากว่า ลูกค้าติดต่อเข้ามาเยอะมาก แล้วเราก็จะไปอยู่ในกลุ่มของพวกแบบ Modern Trade ทั้งหมดในประเทศไทย แล้วก็จะทำ Marketing ในประเทศไทย แล้วก็เปิดรับ partner ในประเทศไทยเพิ่มค่ะ
ค่ะ เรามีเทคนิคการตลาดที่จะทำยังไงให้แบรนด์ของเราเติบโตถึงทุกวันนี้ได้บ้างคะ
ถ้าเทคนิคของแบรนด์ IB SKINCARE เองเนี่ย โดยถ้าเป็นตัวจี๊ดเองเนี่ยจี๊ดจะเป็นคนแบบทำอะไรแล้วแบบจริงจังมุ่งมั่น ถ้าทำไม่ได้เราก็จะไปทำซ้ำๆจนกว่าเราจะได้แล้วก็เข้าใจอะค่ะ จนมาถึงทุกวันนี้เราก็ทำมาทั้งหมด 8 ปีแล้ว 8 ปีนี้ยอดขายเราไม่เคยตก และก็ขยายไปในกลุ่มประเทศต่างประเทศมากขึ้นนะคะ ทั้งหมดตอนนี้ IB ก็ 8 ประเทศแล้วนะคะ ที่ส่งออกไปทั้งหมด 8 ประเทศ แล้วก็เลยปีหน้าก็เลยหันกลับมาทำ marketing ในประเทศไทยเพิ่มด้วยอะค่ะ
ถ้าเกิดใครสนใจที่อยากจะติดต่อหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถไปทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ติดต่อทาง Facebook ได้นะคะ IB Official ค่ะ Official Thailand นะคะ เพราะว่าถ้า search ไปจะเยอะมากนะคะ ก็คือให้เป็นIB Official Thailand Only นะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ปี 2567 IB ลุยเต็มที่ค่ะ คิดว่าจะบุกอีก 2 ประเทศให้ได้ครบ 10 ประเทศค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมองกล้องกลางก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปสองช็อตค่ะ
ต้องถือใช่ไหมคะ